ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ สำหรับเช้านี้เป็นเช้าของวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากที่ทุกท่านทุกคนกันรอคอยตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นฮานอยบ่ว่าสิเป็นลาว เมื่อวานนี้แอดบ่สบายค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่สบายตอนนี้ก็ยัง มีอาการอยู่ ต้องได้ไปหาหมอเพราะว่าอากาศมันร้อนแห้ง อากาศมันร้อนหลายแอดแล้ว มีอาการแบบปวดหัว ปวดหัวระบาดแบบเป็นเมื่อยๆเครียดเลยแหม เป็นเครียดเป็นก็เลยนอนเลย แอดนอนหลังจาก เลิกงานมากก็คือนอนอย่างเดียวเลย ไปตื่นอีกเทื่อนึง3 ทุ่ม 3 ทุ่มอาบน้ำอาบน้ำก็มานอนต่อ ปานนั้นจึงมีความรู้สึกดีขึ้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยอากาศแบบนี้หลายท่านหลายคนดูแลเจ้าของเด้อค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนหลายแดดกับประเภท แดดร้อนคัก รู้เลยหมู่ว่านนี่ว่าอาการของคนเป็น สโตรกเป็น วูบเป็นหยังมันเป็นจังใด แอดเจอแล้วหมู่ว่านนี่ แบบ เมื่อยเมื่อยคือจังแบบ สิบ่มีอากาศหายใจจังซั่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ เข้าห้องแอร์อยู่ที่ทำงานมีห้องแอร์เนาะเข้าห้องแอร์ออกจากห้องแอร์ไปนี่คนละเรื่องเลย ก็เลยโอ้ ก็เลยเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้ ซ่าในการดูตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ซ่า เดี๋ยวแอดจะลงในเสาร์นี้ล่ะ แอดจะลงในเสาร์นี้เสาร์นี้ก็มีคณะจาก ทั้งเซกาทั้ง หนองคาย เขาเจ้าจะมาศึกษาดูงาน เดี๋ยวแอดจะหาเวลาลงตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเทิงฮานอยของพ่อพรม แล้วก็ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาทุกสำนัก แอดลงตั้งแต่ของตัวเลขแนวทางของเจนางกับของ อาจารย์สารคามเท่านั้นเด้ อาจารย์อื่นก็บ่ทันได้ลง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็ ที่ถ่าที่ค่อยก็ได้แน่นอนค่ะท่านผู้ชมขา มาแน่นอนนะคะ มาแน่นอนเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะโทรหาพ่อพ่มตอนนี้ล่ะ ว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นตัวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมถามแป๊บหนึ่ง สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยแอดก็ ลงไป รอบที่2แล้วนะคะตัวเลขแนวทางว่า ชนตัวใดนะคะตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเจนางชน3ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชน3พี่น้องเฮามักน้ำมอนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของแอดที่ งวดนี้เป็นงวดที่33แล้ว มา3กับ6มา3กับ6ชนที่3มักชอบกระจัดเลยนะคะ วิ่งไว้ดีที่สุดกับท่านผู้ชมค่ะ แอดวิ่งไว้บ่พลาดจักงวดเด้ วิ่งไว้ ถ้าบ่วิ่งก็หาตัว ว่าตัวใดแม่นๆนะจับใส่เลยแต่ว่าล็อก3ตัวนะ ตัวเลข3ตัวชุด3ตัวนะแอดลงให้แล้ว ชุด3ตัว มันมีอีก มื้อนั้นแอดไปหาหมู่ เขาเจ้ามีชุด3ตัวงวดที่แล้วเขาได้หลาย งวดนี้เขาก็เลยให้แอดแล้ว ปรากฏว่าตัวเลขแนวทางมันมาตรงกับของเฮาค่ะท่านผู้ชมค่ะมันมาตรงกับของเจนาง มันมาตรงกับของเจนางนะคะเพราะฉะนั้น แอดก็มีความหวังว่าพี่น้องแอดนะคะพ่อแม่พี่น้องแอดที่อยู่ใน ช่องเจนางนำโชคสิมีโชคมีชัยกันอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าต้องเฝ้าไปจัดแต่เนิ่นๆเนี่ย ตัวที่ชุดที่แอดตัดนะนั่นละแม่นชุดนั่นละ ไปจัดไว้แต่เนิ่นๆเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย ไปจัดไว้แต่เนิ่นๆเลย เดี๋ยวแอดจะเอาลงข้างๆท่านผู้ชมในหูจักนำ แต่ว่าแอดลงเที่ยวนึงแล้วล่ะ ชุด3ตัวนะทั้งชุดเต็มชุดตัดแอดลงให้แล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ที่บ่ทันหูจักเดี๋ยวแอดจะเอาลงนี่ค่ะท่านผู้ชมข้างๆนี่ล่ะให้ท่านผู้ชมหนึ่งจักนำ ตัวเลขแนวทางอันนี้ของรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ บอกถึงรัฐบาลไทย บอกถึงรัฐบาลไทย สำหรับเลขล่าง นี่ หลักหน่วย2กับ1เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขล่างหลักหน่วย2กับ1หาตัวใส่เลย เที่ยวก้อนหลักหน่วยของแอด3กับ2มันมานำกัน เที่ยวนี้2กับ1 2กับ1หาตัวใส่เลย2กับ1นะคะ หาตัวใส่เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากความคิดฮอดถึงผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง ภาคเหนือเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ติดต่อกับเพิ่นโดนแล้ว คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีของแอดเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่น้องที่บ่ได้เอ่ยนามนะคะ ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะมีหยังแอดก็เอามา แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ ทุกตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยากให้ พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคกัน ได้มาจากไสก็เอามาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า พี่น้องคะเสียดายลาวพัฒนาเนาะ เข้ามาตลอดแหม ชุด3ตัวลาวพัฒนามันสิเป็นประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะเข้ามาจาก 3-4 งวดให้ระวังไว้เลย เข้ามาจาก 3-4 งวดให้ระวังไว้ หลุดปั๊บโลด ถ้าบ่หลุดก็คือตรงๆเลย มันสิเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเลขเจนางเข้า 3-4 งวดแล้วให้ระวังไว้จักหน่อยให้เบาไว้จักหน่อย งวดที่5นี่ สิไป บ่กูแล้วกลับไปกลับไปบ่กูไปบ่กลับแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตเลยแต่ว่าแอดได้ปรับปรุงตัวเลขแนวทางแล้วล่ะลาวพัฒนาสิเป็นยังไงท่านผู้ชมถามมือแรงเนาะค่ะเนาะ ปรับปรุงเรียบร้อยนะคะ ตัวเลขแนวทางปรับปรุงแล้ว ชุด3ตัว3ตัวแอดเฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดบ่หลายคือเก่านะคะชุด3ตัวเอาแค่นั้นไปก่อน นะคะเดี๋ยวมือแรงว่ามันสิเป็นยังไง ไปเริ่มต้นใหม่มือ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์มีเวลาเสาร์อาทิตย์ได้ พิจารณาคักๆเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่มาบอกข่าว ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำว่าเป็นหยังเจนางคือซ่าแท้คือบ่เห็นเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ แอดบ่สบายเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดบ่สบาย ขณะนี้ก็เป็นเวลา โมงหนึ่งนะคะแอดกำลังจะเดินทางไป ปฏิบัติหน้าที่จากของนะคะมื้อนี้สิมีผู้มาศึกษาดูงาน ก็เลยต้องเฝ้าไปแต่เช้านะคะ หลังจากนั้นแอดก็จะเฝ้าลงตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นน้อยบ่ว่าสิเป็นลาวนะคะ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยท่านผู้ชมได้รู้จักนำแต่ว่าในคลิปนี้แอดจะลงตัวเลขแนวทาง ของ ชุด3ตัวตัดของ ที่แอดว่าได้มาจากหมู่น้ำพร้อมนะคะ ว่าเขาเน้นว่ามันตรงกับของเจ๊นางตัวใดให้รู้จักนำพร้อมเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมคะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมคะขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพเจ้าของเพราะว่าอากาศมันร้อน นะคะอากาศร้อนพยายามอย่า โลดโผนไปกลางแดดนะคะอย่าเสี่ยงเจ้าของว่าเจ้าของอดทนได้นะคะดูแลเจ้าของคักๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ